สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเออนา สวัสดีตอนสวัสดีตอนตีสามค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะคุณนะฮาววอก เอฟ ซี ไม่เจอน้องเหมียวนานเลย เออนะ เออนะนอนค่ะ เบิ่ง ปานว่าอัน ผ้าห่มกับตัวแมวค่ะ สีเดียวกันเลย นั่นค่ะ ปากกริกก็รออยู่นี่ ปากกริกก็เดินอยู่นี่จ้ะ เดินต้มเตี้ยมอยู่นี่จ้ะ เดินต้มเตี้ยมอยู่นี่จ้ะ อืม วันนี้ตื่นเช้าค่ะพี่น้อง ตื่นเช้าๆเลยจ้ะ ก็เลยมาหาเล่นกับน้องแมวจ้ะบุ้ยลุกขึ้นกะหัวเข่าดังกรดปะนึง เนี่ย ฮะ no no ตีมาจุดไฟค่ะมันอุ่นมันก็เลยมานอนเนาะ น้องเหมียวก็เลยได้นอนในบ้านอุ่นๆใช่ไหมลูก น้องเหมียวนอนในบ้านอุ่นๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องค่ะวันนี้นะคะที่จะพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดกะเพราเห็ดหนังแกะหนังไก่นะคะเนาะนี่ อันที่ต้มแล้วก็แช่แข็งไว้เนาะค่ะนะคะ แล้วก็ที่จะมาให้เบิ่งกันนะคะที่จะมาผัดกะเพราเนาะอันนี้เป็นน้ำพริกกะเพรานะคะที่ทำการผัดเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้นะคะ แช่แข็งไว้นะคะยามเราจะกินเราก็ออกมาเนาะให้ พริกกับกระเทียมมันหอมๆนะคะเราก็ใส่ ใบกะเพราลงไปนะคะก็ผัดอีกรอบนึงนะคะโดยที่เราบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อค่ะเพราะว่ามันจะเป็นอันนี้เนาะเป็นไข่นะคะเราก็ใส่น้ำมันน้อยๆจ้ะ กับผัดแห้งๆนะคะเนี่ย ผัดแห้งๆเลยแล้วเราจะกินเท่ากับออกมานะคะอย่างละถุงแบบนี้เนาะ นี่ค่ะผักเอ่อเขาเอามาจากน้องกีตาร์แหละค่ะเขาก็มาเฮ็ดขนมไว้นี่ค่ะแบ่งแบ่งพีพีเพิ่นแล้วก็ได้เหลือไว้สี่ถุงเนาะ อันนี้ที่จะเอามามาฝากนะคะสำหรับแบบผู้ใดเอาของมาจากเมืองไทยหรือมาอย่างสิเนาะเอามาแช่ตองแข็งไว้แล้วที่นี่มันจะมีแบบบางอย่างมันจะดำมันสินะคะตีก็จะมาบอกว่าเฮ็ดจังไดมันจะบ่ดำเนาะมันจะคงแบบ ความเขียวไว้เนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักเนาะค่ะที่เอามาจากน้องกีตาร์คือกันนะคะตีก็จะมาต้มนะคะแล้วก็ตีก็จะมาใส่ถุงแบบนี้ไว้นะคะแล้วก็ อ่าตีจะเอาน้ำนะคะน้ำของ น้ำที่เฮาลวกเอ่อ ใบแมงลักนะคะเอาใส่ไปด้วยนะคะเนาะเนี่ยค่ะตีก็จะใส่มะนาวเนาะเพราะน้ำแมงลักมันก็จะหอมมันสินะคะตีก็เอาใส่ไปด้วย นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็จะมีอันนี้อันอ่าคือว่าอย่างก็ปกติแล้วนะคะถ้าเอาบักเขือพวงมาเนาะอ่าเอามาแช่อ่าแข็งเลยสิค่ะบักเขือพวงมันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะมันจะมันจะมันจะเป็นตะกินนะคะตีเอาเทคนิคมาฝากพี่น้องนะคะเนาะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะว่าทำยังไง เทคนิคนี้ใช้ได้ทุกกับทุกทุกอย่างเลยนะคะก็จะเป็นมะเขือมะเขือเปราะมะเขืออะไรก็ทำได้นะคะ นี่เนาะเราได้มาสดๆนั่นบ่คะ เราได้มามาสดๆเราก็มาล้างนะคะล้างทำความสะอาด ด้วยน้ำเปล่านะคะแล้วก็ไม่ต้องลวกนะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็ เฮากะจะเอานะคะ ไปใส่กับอ่า เหมือนกับตอนเฮาล้างนะคะเฮากะอ่าแช่น้ำเกลือเนาะ นะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเทน้ำทิ้งอีก อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เฮากลับมาบรรจุใส่ถุงนะคะ แบบนี้นะคะเป็นถุงนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ เป็นน้ำเปล่าเลยแหละพี่น้อง เติมเข้าไปแล้วก็ มัดปากถุงดีๆนะคะ หลังจากนั้นเฮากลับมาแช่ฟรีซเลยจ้ะ มันจะเขียวเป็นสีเลยค่ะพี่น้อง มันจะไม่มีน้ำสีน้ำตาลเลยนะคะ อันนี้เอาเทคนิคมาฝากกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดกระถินเนาะทำได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ อ่าอะไรนะไอ้ เพรมากินอ่าแกงเปื้อเนาะยังเขาไปซื้ออ่า อ่าผัก ลืมซื้อผักชะอมนะคะผักชะอมให้จังใดมันจะได้มันจะได้อยู่กินกับเฮาอยู่กับเฮาดนๆเนาะนะคะนั่นแหละเฮากลับมาเฮ็ดวิธีเดียวกันเลยค่ะ เอามาสดๆล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเนาะแล้วก็มัดปากถุงไว้ นะจะมากินเฮาก็เอามาละละเอามาวางไว้กับละลายน้ำแข็งเนาะหรือไม่นั้นเฮากะเฮาแกงเปิดบ่คะทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาสุดลงไปสุดท้ายนั่นคือจบความเขียวจะอยู่คือเก่านะคะ นั่นแหละเนาะตีเอาเทคนิคนี้มาฝากกันเนาะจ้ะเผื่อ บางคนบ่ทันหูเนาะบางคนรู้แล้วก็ ก็ บ่เป็นหยังก็ผ่านไปนะคะสำหรับใครที่เอ่ออาจจะแบบมาอยู่เมืองนอก <laughs> มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆสินะคะ อาจจะมาเที่ยวเนาะมาเที่ยวสามเดือนสิเนาะเราที่นี่เขาอยากเอาผักไทยเข้ามานำโดยที่บ่ต้องมาซื้อประเทศ เพิ่นเนาะมันแพงแต่เฮาก็เอาหอบมาอะไรที่เฮาอยากกินเฮาก็หอบมาอย่างเช่นพวกกระพงกะเพรานะคะ กะเพราเนี่ยเราก็ผัดมาตั้งแต่เมืองไทยก็ได้นะคะ ผัดแล้วก็ใส่กล่องมาผัดแห้งๆด้วยค่ะบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเนาะ แล้วก็เอาเป็นพริกแห้งนะคะ ถ้าเป็นพริกสดมันจะมีแบบบางคนมันจะเหม็นเขาเรียกเหม็น เหม็นบูดเนาะเป็นพริกแห้งนะคะ ผัดแห้งแห้งแห้งแล้วก็ใส่กะเพรามาเยอะๆนะคะแล้วเขามาแยกถุงเอามาแช่แข็งนั่นแหละ วันนี้ขอ พูดกลางด้วยนะคะผสมอีสานด้วยค่ะ เพราะว่าอัน พี่น้องบางท่านเพิ่น เพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะค่ะ ถ้าใช้ตีเว้า อันไทยเลยเนาะ ตีก็เว้าบ่เป็นค่ะคือเหมือนกับเราขาดความมั่นใจเนาะค่ะ การสื่อสารมันก็สิ ยุ่งยากนะกับเฮาเฮาก็เลยแบบนั่นแหละเอาเป็นง่ายๆ คืออีสานด้วย ภาษากลางด้วยเนาะมาจากเบาหลายยายหางตีจะพาพี่น้องมาทำกินแล้ว มาเบิ่งกันค่ะรสชาติมันจะยังแซ่บบ่นะคะ มาค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องมา ผัดกะเพราเห็ดหนังแกะหนังไก่กันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะเราจะผัดโดยที่เราไม่ใช้เนื้อสัตว์นะคะ เป็นแค่เห็ดธรรมดาเนาะ นี่ละเราก็จะมาผัดน้ำมัน แล้วแต่พี่น้องมีนะคะ น้ำมันพืชน้ำมัน olive oil ยังก็ว่าไปจ้ะ เนี่ยเนาะใส่น้ำมันไปไม่เยอะนะคะ ใส่ไปเพราะเขาจะไปผัดอีกรอบนึงอะเนาะเพราะว่าไอ ตัวเนี่ยมันมันมันน้ำมันมันบ่หลายจ้ะ นะคะ เดี๋ยวตีให้ดูเนาะตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ จากนั้นเราจะเอาหอมนะคะ หอมหัวใหญ่หรือหอมแดงก็ได้แล้วแต่เราเนาะ เข้ามากินแบบใดค่ะ ใส่ไปแบบนั้นนะจ๊ะ ผัดให้หอม จนนั่นค่ะ เป็นใสๆนะคะ เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดที่เราต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะผัดเห็ดก่อนนะคะ เพราะว่าพริกแกงของเรามันสุกแล้วค่ะ เราจะผัดเห็ดให้หอมก่อนเนาะ นี่ค่ะ ใครชอบเนื้อสัตว์ก็ใส่ไปได้เลยเด้อจ้ะ เนาะ ใครคิดว่าแบบกินเห็ดซื้อมัน มันอ่า เลี่ยนๆอย่างสิเนาะ เราก็ใส่เนื้อสัตว์ตามชอบได้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเด้อจ้ะ นี่ก็จะมันหอยลงไปจ้า น้ำตาล จะใส่เป็นน้ำตาลแบบนี้นะคะ รสดีจ้า มันจะแซ่บแล้วค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาใส่เนี่ย สุดท้ายตบท้ายเลยค่ะ นี่ ซอสข้างๆจ้ะ ต้องใส่เลย แล้วเราจะเหยาะน้ำนะคะ ใส่น้ำไปน้ำนะคะให้มันคลุกคลิกเนาะ เนี่ย พริกแกงจีนนะคะ ตีใส่เป็นพริกพริกสดน้ำนะคะ ผสมกับพริกแห้งเนาะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันกับตีจ้าแซ่บๆค่ะ มาเด้อจ้ากินข้าวนำตีค่ะ ช่วงนี้กับผ้ากินเด้อจ้าเนาะ พ่อใหญ่บอกว่า เดี๋ยวฉันกลับมาฉันจะพาเธอไปหาแบบเบิ่งเห็ดนะคะ เป็นเห็ดหน้าหนาวเนาะ ตีว่าเอ้า มันก็สิมีตีว่าเพิ่นบอกว่าปีนี้มันอากาศมันบ่ได้หนาวคักนะจ๊ะ เห็ดมันก็อาจจะขึ้นจังซี่นะสิพาไปเบิ่งแล้วว่า เดี๋ยวรอลุ้นนำกันค่ะ ว่าสิมีบ่เนาะ ปีนี้บ่ได้เก็บเห็ดวินเตอร์เลยจ้ะ นั่นแหละ เนาะ มา พริกหยวกเฮาตรงนี้ไว้ที่แก้เผ็ดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มันเผ็ดจ้ะ มาเด้อค่ะ มาซิมนำกันจ้ะ หัน หันทางไหนเนาะพี่น้องจะได้เห็นนี่จ้ะ เขาก็กินถ้วยน้อยๆนึงเด้อ นี่ขออนุญาต ช่วงนี้ก็จะมีนั่นแหละ สิคุยเรื่องแค่เรื่องกินกับเรื่องปลูกผักแล้วจ้ะ กำลังแบบอันนี้อยู่กำลังแบบ เอออยู่เออเออเรื่องปลูกผัก อืม คือกะเพราแบบนี้มาก กินกะเพราก็ยังมีอยู่นะคะ กินกะเพรายังอยู่จ้ะแต่กับบ่ได้แบบ คือยังก็ บ่ได้ฉุนคักนะเพราะว่ากะเพราเอิ่น มันคือว่าเนาะค่ะมันเป็นว่ามันกะเพราแบบว่า คือบ้านเฮาอะเนาะ กะเพรามันใบใหญ่นะจ๊ะกินมันก็จะบ่ค่อยแห้งเนาะแต่กะเพราที่มันแบบขาดน้ำแล้งๆค่ะกะเพราช่วงหน้าแล้งมันจะหอมเผ็ดจังซี้นะแต่กะเพราแบบว่ามันอยู่กับร่มกับหยังซี้มันจะบ่ค่อยเผ็ดมันจะใบง่ายใบใหญ่ใบงามเนาะ สดก็แซ่บ แก้ขัดได้จ้ะ ฝากด้วยจ้ะผู้ใดผู้ใดคิดจะมาเที่ยวเมืองนอกเมืองนาเนาะจ้ะเนาะ แค่มาจากบ้านเฮานะคะเพราะว่าบ้านเฮาผักเพิกมันก็ บ่ได้แพงเท่าอยู่นี่เนาะ มันก็หาง่ายเราปลูกกินเองนำนะคะ ผักบ้านเฮามันหอมเนาะ เฮาก็เก็บมาเนาะล้างทำความสะอาดนะคะ ผัดใส่พริกแห้งเนาะอันนี้ตีผัดใส่พริกสดนำค่ะเพราะว่าของตีมันบ่หลายถ้ามันตีหลายตีก็จะเฮ็ดแบบว่า ผัดใส่พริกแห้งค่อยเก็บไว้โดนๆนะคะ บางเทื่อตีก็ ผัดส่วนหนึ่ง เอ่อใส่ขวดโหลไว้นะคะยามเราจะกินเราก็เอาแค่ออกมาผัดเนาะคือแบบว่ามันก็อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะถ้าเป็นพริกพริกแห้งนะถ้าพริกสดเราก็แช่ช่องแข็งไว้ก็ได้ค่ะนะ นะคะผัดใส่กระเทียมพริกไทยเอ้ยไม่ใช่กระเทียมรากผักชีนะคะมันมีเนาะค่ะถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่รากผักชีนะคะ นั่นล่ะผัด แล้วก็ให้เพิ่นบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อค่ะใส่น้ำมันแบบพอเจาะนะคะพอผัดได้นะ หลังจากนั้นเราก็ พอเครื่องสุกแล้วเราก็ใส่ใบผักใบอันนี้ลงไปจ้ะสุดท้าย ปิดไฟเลยจ้ะทีนี้ เราก็มาอันนี้ค่ะ มาห่อ ใบแมงลักคือกันค่ะโหระพาหยังคือกันหมด เพราะว่าเอ้ย ปีนี้เราก็ว่าตีเพาะ แล้วมันบ่ตายเนาะมันก็ได้ผลผลิตนะคะตีจะเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ลวกก็ได้ค่ะลวกแล้วก็เอา แต่เอาน้ำมันไปใส่ไปนำจ้ะ พวกอันใบแมงลักอะเนาะมันจะได้มีกลิ่นหอมๆ อืม พวกเอ่อพริกเป็นพริกอันนี้คือกันเลยจ้ะ พริกอะไรนะพริกเอ่อ พริกไทยเม็ดเขียวๆนะคะปกติเฮาเอามาแล้วเฮาแช่สองคิดสองฟรีซแต่มันจะดำเนาะเฮ็ดคือกันค่ะเอาน้ำใส่ เอาแบบสดๆเลยค่ะล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็เอาน้ำใส่ให้มันท่วม ท่วมหน่วยเอ่อบักพริกอะนะแล้วก็เอา แช่ช่องแข็งเลยค่ะ ก็ออกมาก็เขียวคือเก่าเอาวางให้เพิ่นละลายก็ สดคือเก่าจ้ะ เราอยู่เมืองนอกเนาะ บางทีเราคิดว่ามันสามารถ เก็บแบบนั้นแบบนี้ได้เราก็ อันนี้เอาจ้ะ ลองทดลองเอาจ้ะ ที่แรกที่ทดลองกับอันเนี้ย ที่ซื้ออันนี้มาจ้ะที่กินมาหมด อะไรนะไอ้ ชะอมนะคะ ตีก็เลยว่าตีจะจงไว้ใส่ไอ้ แกงเปอะตีกะเด็ดเอายอดมาแล้วก็ตีใส่ถุงแล้วก็เอาน้ำใส่ ยามเราจะกินก็เอา สุดท้ายเลยค่ะเอา เอาออกมาแล้วก็ ใส่ไปเลย สดคือเก่าแซ่บคือเก่าจ้ะ เขียว เป็นเส้นอยู่คือเก่าจ้ะบ่แตกบ่หักบ่มุน แซ่บจ้ะ อืม มันมันอยู่ไทยเลยจ้ะ จะกินกะเพรา กะเพราที่เอามาขายอยู่เมืองนอกก็ บ่กินบ่ บ่กินบ่แห้งเลยจ้ะ มันใบใหญ่เนาะ อืม คือน้ำตาแตกพี่น้อง โอเคค่ะ ถ้ามากินซ้ำนี่แหละเดี๋ยวตีจะขอกินคนเดียว
โอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย